นี่แหละเมืองไทย
ความเจริญ ความสวยงาม รถก็เยอะด้วยเนาะ
แม่น
รถอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับผมท่านผู้ชม สำบายดีและสวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวปีเตอร์อีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่สกายวอล์กสะพานญี่ปุ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้กำลังถ่ายคลิปให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมนะพี่น้อง บรรยากาศก็สวยมากเลยนะฮะ
Chỉ không xua à, ý là ok nhưng mà nó bị tối sáng nha.
ว้าว ตอนนี้ก็รถติดไฟแดงเยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ว้าว โอ้โห บรรยากาศสวยมากๆเลยครับท่านผู้ชม นี่พี่น้อง มาเดินชมบรรยากาศเนาะ โอ้ พี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้อง รถสวนทางกันเลยเนาะ อ๋อ นี่ก็รถไฟนะพี่น้อง นี่นะ เบิ่งเอาพี่น้อง ถนนเมืองไทยเนาะ ป๊าด มีแต่ขี้ฝุ่นเม็ดเดียวก็บ่มีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บาดถนนบ่าวปีเตอร์ โอ้ย ปานหิมะพี่น้อง เต็มเบิดเสื้อผ้าว่าซั่น อันนี้ก็บ่ได้อวยเนาะ เว้าเรื่องจริงเนาะพี่น้องเนาะ พูดเรื่องความจริงที่เห็นกับตาตัวเองเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ความสวยงามพี่น้องเอ้ย นี่เป็นสกายวอล์กลงจากสถานีรถไฟ BTS นะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้แหละครับผม ว้าว
ย้อนเข้ามา
โอ้โห พี่น้อง คนข้ามถนนเนาะ อ๋อ ขนาดคนข้ามถนนเด้อนี่ ฝั่งโน้นนะพี่น้องนะ นี่นะ นี่พี่น้อง อ๋อ หน้าก็มีจออีกพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งสะพานเนาะ ที่ว่าคนหลายนั่น คนเยอะมากวันนี้นะ มีงานกาชาดสวนลุมพินีนะครับผม ตอนนี้บ่าวปีเตอร์ออกมาถ่ายบรรยากาศอยู่ที่สะพานไทยญี่ปุ่นนะครับผม ว้าว รถติดไฟแดงสวยมากเลยครับ โครงสร้างสกายวอล์กมีแต่เหล็กนะพี่น้องเอ้ยเหล็กขนาดเลยเนาะ ทนทานอลังการ มากๆเลยเนี่ย มีแต่เหล็กล้วนๆเลยนะพี่น้อง อันนี้สกายวอล์กเชื่อมกับ สกายวอล์กเชื่อมกับสถานีรถไฟ BTS นะครับท่านผู้ชม ว้าว คนเยอะมากเลยพี่น้องเอ้ยนี่สกายวอล์กเนาะ โอ้โห เพราะว่าติดไฟแดงเนาะรถมาบ่ได้เป็นไฟเขียวคนเดินนะครับผม นี่พี่น้อง
นี่แหละเมืองไทย
ความเจริญ ความสวยงาม รถก็เยอะด้วยเนาะ
แม่น
อันดับหนึ่งของโลกนะรถอะ รถอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับผมท่านผู้ชม อีกฝั่งนี่ก็สวยนะครับท่านผู้ชม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องรถทางเมืองพี่น้องฝั่งไทยนี่เมืองไทยเด้อนี่พี่น้องบ่แม่นต่างประเทศเนาะ เหมือนแบบอยู่ต่างประเทศเลยเนาะรถเยอะเนาะ ป๊าฝั่งพู้นก็คนเด้พู้นน่ะ อ๋อบุญวันบุญวันพี่น้องเอ้ยข้ามถนนเนาะ นี่พี่น้องมาแล้วข้ามถนนมาแล้ว เปิดไฟสวยงามมากๆเลยนะพี่น้อง ไฟกระพริบสวยว่ะ อยู่นี่กระพริบ มีรถเมล์เนาะ เบิ่งเอาพี่น้อง รถนี่หลายอีหลี ป๊าด พี่น้อง รถหลายอีหลีเนาะ นี่เบิ่งนี่ มีรถติดไฟแดงก็เปิดไฟเขียวให้คนเดินนะครับผม ว้าว บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้บ่าวปีเตอร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า